เข้ามา
เปิ้ล
หึ
จะพาไปไหนเนี่ย
บ้านร้าง
ฮะ
บ้านร้าง เขาว่าเฮี้ยนชิบเป่งเลยบ้านหลังนี้
นี่ของจริงอะล้างจริง
บ้านร้างของจริง เข้าตรงไหนไม่รู้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่อะไรอะ
อ๋อ นี่ไง นี่ไง อ๋อ ประวัติก็คือที่นี่เขามีเขามีคนงานนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง อันนี้จะพามาดูนี่ก่อน มา มานี่มา อุ๊ย อื้อหือ
มีอะไรพี่
มา นี่ดีกว่า สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆทาง YouTube นะ วันนี้เราจะพามาดูสถานที่หนึ่งนะ เป็นบ้านร้าง มีประวัติที่น่าสงสาร ประวัติของเจ้าของบ้านนะครับ เจ้าของบ้านเนี่ยเขาเป็นคนใจดี
อือฮึ
เป็นคนใจดีแล้วก็มีเขาเรียกว่าจ้างคนงานต่างด้าว
ครับ อือฮึ
เป็นเหมือนคนคอยรับใช้โน่นนั่นนี่
เดี๋ยว เจ้าของบ้าน
อืม
น่าสงสาร
ถูกต้อง เดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกให้ฟังว่าน่าสงสารแบบไหน
เฮ้ย บ้านใหญ่โตขนาดนี้ไปสงสารเขาทำไม
อ้าว เดี๋ยว อยากเป็นไหมล่ะ
เป็นยังไง
อยากเป็นเจ้าของ อยากเป็นเจ้าของบ้านไหม
อยากเป็นใหญ่โตขนาดนี้
เออเขาเอ็นดูอุปการะครับคนงาน
ยังไง ครับ อือฮึ
คนงานอยู่สบาย ที่เรากำลังจะเข้าไปดูเนี่ย นี่คือบ้านพักของคนงาน
โหนี่เหรอ
อยู่อยู่ดี อยู่สบาย พี่บูธอยากอยู่ไหม
เฮ้ยถ้าใหญ่โตอย่างเงี้ยโอเคนะคนงานธรรมดาเขาอยู่แบบห้องแคบๆไม่ได้ใหญ่มาก
อ่า ถูกต้อง เนี่ยอยู่อย่างดีสบาย แต่อยู่มาวันหนึ่งคนงานทำการสังหารเจ้าของบ้าน
ไม่อยากเป็นแล้วคราวนี้
อ้าว ไม่อยากเป็นคน
<laughs> ไม่อยากเป็นเจ้าของบ้านอ่ะ
เข้าใจยังว่าน่าสงสารตรงไหน
อ๋อ
เอ็นดู เลี้ยงดูปูเสืออย่างดี แต่กลับถูก ทำร้ายกลับ
สังหาร
ถูกสังหาร ถูกฆ่ากลับนะครับ
อย่าบอกว่าไปลักทรัพย์ไปอะไรเขานะแล้ว
อืม ประมาณนั้น แล้วเขาคงจะ แต่ผมไม่รู้เรื่องรูปคดีนะครับ ด้วยความที่โปรดเข้าใจนะครับ
อ่า
พอเป็นคดีเกี่ยวกับคนต่างด้าว
อ่า
คดีมันเลยไม่
อ๋อ
ถ้าเป็นคนไทยนะ ต่อให้ยากจนหรืออะไรเนี่ยคดีมันถึงที่สุด
อืม
แต่พอเป็นเรื่องของต่างด้าวปุ๊บ
อ๋อ
คดีมันเงียบนะ เพราะว่ามันมีเรื่องกฎหมายระหว่างประเทศกันอยู่ ประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าที่เนี่ยก็คือคนงานเนี่ยเขาทำการสังหารเจ้าของบ้านนั่นเอง
ตายในบ้านเลยเหรอ
ตายในบ้าน โหดร้ายมาก ผมไม่รู้ว่าเพราะอะไร ผมเชื่อว่ามีเคสแบบเนี้ยเยอะ
อ่า
และบ้านหลังนี้เป็นอีกหนึ่งเคสที่ให้ดูว่าบ้านหลังนี้อยู่สุขสบายจริง เป็นบ้านครอบครัวใหญ่
อ่าฮะ
หลังใหญ่หลังโต และที่สำคัญครอบครัวไม่เท่าไหร่
อือฮึ
คนงานอยู่สบายมาก
อืม
มาดูเลย มาให้ดู ตอนแรกผมเข้ามาที่ผมเข้ามาดูสถานที่ดูกับพี่บูธ
อ่าฮะ ครับ
ตอนแรกตกใจฮะ สิ่งที่เราเห็นเนี่ยมีคนยืนจังก้าอยู่ตรงนี้ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะมันมีเป็นเงาใบไม้อย่างนี้ หรือ
อืม
เราไฟฉายส่อง อันนี้ไม่รู้นะ ไม่ได้ชวนมโนนะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราเห็นด้วยกัน
อืม ใช่
มันเลยทำให้เราตกใจ และพอฟังเหตุการณ์ปุ๊บ
อืม ครับ
อ่ะ เข้าไปดู ผมไม่อยากเข้า
เออน่าจะใช่จริงๆด้วย
อยู่สบายอ่ะ
ห้องนี้ห้องนี้โอ้โห
อยู่สบายมากฮะดูฮะ
เฮ้ยถ้าเป็นห้องแบบ
อ้าวเอาเป็นห้องพักรายเดือน
คน คนรับใช้เนี่ยมัน มันใหญ่มากนะห้องพักรายเดือนก็ต้องมี
เนี่ยก็พื้นที่อย่างเงี้ยแล้วอยู่
เดือนละประมาณสองพันสามพันน่ะเอ้า
เอออยู่
ได้ไหม
อยู่สบายอ่ะแล้วดูทรงดูผ้ามงผ้าม่าน
เออ
ดูฮะนี่ถ้า มีติดแอร์ไหมวะเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะ
ไม่ไม่น่าจะมีติดแอร์แต่ว่ามีผ้าม่านอะชัวร์
เออไม่มีติดแอร์ อ่าแต่อยู่สบายมาก
อ่าผ้าม่าน
นี่คุณดูนะจิตใจคนเรานะครับผมไม่รู้ว่ามันด้วยสาเหตุอะไรมันเลยเกิดเรื่องราวการฆาตกรรมเกิดขึ้นแต่ไปดูในบ้านดีกว่า
นี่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 ของเสื้อผ้าเขาเนี่ยใช่
อืม
ชัวร์ชัวร์ชัวร์ดู
อืม โอ้
รูปลักษณ์ดูน่าใช่ชัวร์ชัวร์
เฮ้ยก็ไม่ธรรมดานะมีเสื้อผ้าของนี่ขนาดแบบเป็นเศษของพังนะเนี่ย ไปดูในบ้านเนี่ยเข้าทางไหนวะพี่บุตร
ข้างหน้าอีกที
โอเคมา ก็เป็นบ้านพื้นที่ใหญ่นะแถมที่สำคัญคือแบบเนี่ยดูดิลาดปูนหมดเลยอะ
อืม
นี่ขนาดลาดปูนไม่ยังรกขนาดนี้เลย
เอาจะล้างขนาดนั้นอ่ะ
อืมเฮ้ย
ครับ
เชิดเชิดเบาๆ
เข้าตรงนี้เลยใช่นี่แหละจริงเพราะว่าตรงนั้นมันรก
โอเคนะ อือหือ ไอ้ มา โอ้ เออแปลกเนาะ โอ้โห อ้าวประตูไม่มีเหรอ
น่าจะโดนเลาะเลาะไปแล้ว
อ๋อฮะอ๋อฮะ เฮ้ยบ้านดีเว้ย คุณดูฮะดูฝ้าเพดานใช้ไม้หมดเลยฮะ
หืมหืม
หืมอะไร
มีเสียงคนอยู่ตรงนั้นว่ะ
รถเพิ่งเดินออกมาไม่เหรอ
เฮ้ยเราเพิ่งเดินมาเนี่ยเหมือนมีเสียงคนเดินไปอ่ะ
เฮ้ย
ผมผมเตะผมเตะ
โอเคโอเค
เฮ้ยเหมือนมีเสียงคนเดินอ่ะ
ไม่มีไม่มี
เปิดเปิดได้ไหม ไม่ได้นะอย่าอย่าไม่ได้ไม่ได้เปิดนี่
อืมอืม เฮ้ยเหมือนมีคนมาเหมือนมีมีคนจรมีใครมาอยู่เลยว่ะ เฮ้ยอะไรวะ อะไรอ่ะพี่บุ๊ท อะไรอ่ะ อะไรวะ เป็นครัวเหรอ
ครัว
โอ้แม่ง อุ้
อะไรอ่ะ
ยของดีมึง
อะไรวะ
ไอ้ห่า
โอ้โห
โอ้ ผม ผมไม่เอาเว้ยผมไม่เอาเว้ยถ้ามีงูผมไม่เอาว่ะถ้าตุ๊กแกผมสู้ได้ ไอ้เหี้ย
ไม่ขึ้นเหรอ
ไม่ไม่เอาอ่ะโอ้โหนี่อะไรวะเนี่ย
มันคงจะปลูก
ปลวกเหรอ
ปลูกใช่ปลวก
เฮ้ย โหเละเละเทะขนาดนี้เลยวะเนี่ย โอ้โห
พี่
เฮ้ยหมาหอน
เออใช่ใช่ เฮ้ยหมาหอน เออ เฮ้ยเดี๋ยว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 
อะไรวะ
ผมไม่ได้คลิกตรงนั้นผมคลิกตรงที่ว่า เขาตายห้องไหน
ผมไม่รู้ผมอันนี้ผมไม่รู้จริงว่า
เออเนี่ยผม
เฮ้ย
ห้องส่วนมากถ้าเป็นเจ้าของเจ้าของบ้านน่าจะอยู่ข้างบนวะพี่
ไม่รู้เหมือนกันหรือเท่าที่รู้คือตายตอนนอนหรือตอนหลับเราไม่รู้ถ้าสังหารเจ้าของบ้านได้แสดงว่าฆ่าตอน ที่ไม่รู้ตัวหรือเปล่า
มีวิธีการ
ผมไม่รู้รูปคดีจริงๆนะผมไม่รู้รูปคดีจริงๆนะ
ฆ่าหลายอย่าง อืมอืมอืม อืม
เสียงเหมือนมีคนคุยไอ้เหี้ยเสียงแว่วๆ จากข้างบนเฮ้ย มีคนอยู่ไหมครับ
บ้าใครจะไปอยู่พี่พี่
เอาใครจะไปรู้เรา เกิดมีคนอยู่ขึ้นมา เสียงเหมือนมีคนคุยไง ขึ้นไปดิ
อืม
ขึ้นไปสิ
เนี่ย
มาเร็วๆจะให้สั่งทางวอไหม
ไม่เอา ไม่ต้องสั่ง
ขึ้นไป เดี๋ยวนี้
นี่ยูทูบใครเนี่ย
ยูทูบเบกูนี่แหละไปเร็วๆ
ยูทูบแกไงขึ้นไปดิ
ยูทูบเบ้
ไอ้เชิดขึ้นไป
ใคร
มึง ขึ้นไป
พี่ไปก่อนดิ
มึงขึ้นไปเดี๋ยวนี้
พี่บอกผม
เออ
อาวุธไป อาวุธ อาวุธพี่เปิ้ลสั่งอะนะ
มึงไปเดี๋ยวนี้
ผม
เออมึงเด็กสุดขึ้นไป เชี่ยมีเสียงจริงด้วยไอ้เชิด ไปเร็วๆ
ครับหัวหน้า
มีคนอยู่วะมันมีมันมีเสียงเหมือนมีเสียงคนน่ะ เฮ้ยไอ้
ว่าแล้วว่าแล้วพี่เปิ้ล
อะไร โอ้ยแม่งเอ้ย
ว่าแล้วเฮ้ย
เฮ้ยไอ้สัตว์เอ้ยแม่งเอ้ยวิ่งชนเสาสิ
โต้ อะไร เสาไม่เท่าไหร่เนี่ย
โคตร แม่งเอ้ยไอ้บ้าบอ
ว่าแล้วว่าแล้ว
ไปดูอะ
ไปพี่ไปเอาพี่นำผมตามเอา
อ่ะไปไปดูด้วยกันไอ้เชี่ยคาใจ ใครอ่ะมีคนอยู่ไหมครับ โอ้ยมึงหนักเกินไปนะไอ้ตัวมึงน่ะ
เปล่าพี่ พี่ดูดิอะเนี่ย
อ้าว
เสียงอะไรวะ
เสียงอะไรวะ
ไม่รู้ ดูดูหาผมหนักอ่ะ เนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ้าว
เสียงอะไรอะ
ไม่รู้ ไอ้เชี่ย
ที่พี่เปิ้ลขนลุกว่า
กูไม่รู้
มันเหมือนเสียงเปิดประตูอ่ะ
เออ
อ้าวมาเลยมาเร็วมาเร็วมาเร็ว ไอ้เชี่ยของจริงชิบหาย
ที่นี่เด็ดว่ะขนาดสำรวจแล้วเนี่ย
นี่ประตู
อะไร โคตรแม่มึงจะตกใจประตูทำไมเล่า
เอ้าพี่มันเสียงประตูอ่ะ
มันบานนี้หรือเปล่าเล่าขึ้นมา
ครับ
ยังไม่รู้เลย ไม่ใช่อ่ะบ้านนี้มันไม่มีเสียงอะไรเลย เอ้าเป็นห้องน้ำเว้ย
ห้องน้ำมานี่ดิ
ฮะ
ห้องนี้
ห้องไหนอ่ะ
นะครับ
โอ้ยนี่มันห้องมันใหญ่ไงวะ แต่ห้องมันแปลกๆฮะคุณดูห้องนะลักษณะห้องแบบนี้ไม่ใช่ห้องนอนอ่ะถ้าเป็นห้องนอนไม่ควรใช้นอนเลยเพราะมันยาวเหมือนโลงศพอ่ะคุณดูนะ ห้องแบบนี้ไม่เหมาะกับการสร้างเป็นห้องนอนนะฮะ เพราะเนี่ยเหมือนคุณนอนอยู่ในโลงศพนะแม่งมีหมอนด้วยอ้าวแสดงว่า อันนี้ห้องนอนอันนี้ห้องนอนใหญ่
ชัวร์ห้องเนี้ย
เออว่ะ
ประตูพี่
เออประตู เข้ามาเข้ามาเข้ามาด้วยกัน เดี๋ยวกูจะสั่งทำภารกิจไส้เข็ดเลยพวกมึงนี่ กูห้องนี้แน่เลยว่ะพี่วุฒิ
ไม่รู้เหมือนกัน
แม่งดูแปลกๆไม่เหมือนแบบขนลุกไงไม่รู้ว่าแปลกๆเว้ยขนาดอยู่หลายคนนะเนี่ย เอางี้ดีกว่าที่นี่ผมรู้ประวัติมาเท่านี้ถ้าใครเฮ้ยมาอีกแล้วไอ้เหี้ยอะไรวะ
เฮ้ย
อะไรพี่เสียงอะไรวะพี่
ไม่รู้เสียงมาจากทางเนี้ย
เฮ้ยพี่เปิ้ลผมออกเถอะออกเถอะผมว่าออกเถอะ ออกเถอะออกเถอะ
อ่าโอเคโอเคโอเคออกไปดีกว่าไปไปไปลุยลุยเฮ้ยเฮ้ยแม่งประหลาดเว้ย เฮ้ยมันมีเสียงรอบด้านเลยว่ะพี่บุ๊ท เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวฝากไปติดตามในเพจนะครับเดี๋ยวเราจะทำภารกิจที่นี่ที่บ้านหลังนี้เฮี้ยนจริงๆผมไม่ทราบว่า มันมันมันสาเหตุการตายมีมากกว่านี้ไหมหรืออะไรประวัติเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามที่หน้าเพจสัปเหร่อเจอผีเพจศาลาสิบสามเพจอาสาหลอนมีทุกรายการเลยนะครับไปดูในเพจรายการไปดูในเพจภารกิจไปดูในเพจช่องสำรวจเอาไว้ดูสำรวจเท่านั้นแค่นี้นะโอ้ยแม่กูตกใจที่เยอะ แค่นี้นะครับแค่นี้นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับไป
กดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์กด
ไป
subscribe